เฮ้ยเจ้าตัวเล็ก
ทีตะกี้จะผ่าล่องให้ได้เชียว
ฉันให้เขาชื่อสควิชชี่เขาจะเป็นของฉันเขาคือสควิชชี่ของฉันมานี่สควิชชี่มานี่สิเจ้าสควิชชี่มาเร็วตัวเล็กมาเร็วมาเร็วมาเร็วลูกมาเร็วอ้าว
โดรี่นั่นมันแมงกะพรุน
บ้าสควิชชี่บ้าสควิชชี่
ไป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 ไกลๆ มานี่ดูแผลสิ
อย่าโดนนะอย่าโดน
ไม่โดนหรอกนะแค่ขอดูหน่อย
นี่ทำไมมันไม่ต่อยเธออะ
ต่อยสิ แต่ว่ามันอยู่นิ่งๆสิ
เอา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 
บ้านฉันอยู่ที่อนิโมนีฉันก็เลยโดนสักชิ้นแล้วล่ะมานี่สิ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นิดหน่อยเองนะเดี๋ยวก็หายแล้วตอนนี้คงรู้แล้วสินะต่อไปเราจะไม่จับเจ้าพวกนี้อีกนี่โชคดีนะที่คราวนี้เจอตัวเล็ก อย่าขยับ แย่แล้วล่ะโดลี่
เฮ้ยดูนี่สิ ดึง ดึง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 มาไล่ฉันสิดึง
โดลี่ โดลี่ อย่าเด้งบนหัวมันมันจะ
ดึง
ไม่ ต่อยเธอ ด้านบนไม่ต่อยหรอกใช่แล้ว
ดึงดึง วู้ บอลดึงต่อกันเลยได้นะ
โดลี่นี่ฟังฉันก่อนสิฉันได้ไอเดียแล้วเกมไงเกม
ฮ่าเกมเหรอเกมเหรออ๋อฉันชอบเกมเลือกฉัน
ใช่ เอาล่ะเกมก็คือใครโดดเด้งออกจากฝูงแมงกะพรุนได้เร็วที่สุดเป็นผู้ชนะ
โอเคโอเค
กด
โอเค
ห้ามแตะโดนหนวดมัน แตะได้แต่หัว
อะไรสักอย่างเรื่องหนวดรู้แล้วพร้อมเธอพร้อมไป
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่สักอย่างหรอกนะมันทุกอย่างเลยรู้ไหมเดี๋ยว
วิ่ ง
โดลี่
ได้ speed ได้ไม่งั้นแพ้
เบาโดลี่เบา
ดึง ดึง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 
รอฉันก่อนสิเดี๋ยว โดลี่
วิ่ง
โอ้ยท้าตายเลยนะเราซ่ากันเข้าไปแต่ก็มันดีเหมือนกันฉันทำได้ระวังก็แล้วกัน
ใช่แพ้แล้วห้ามร้องไห้นะ
โอ้ไม่มีทางหรอก
<laughs> วู้ ยอมเสอะลุงคิดจะอัดรุ่นใหม่เหรอฉันเจ้าแห่ง speed
ถามหน่อยเดี๋ยวนี้เธอหิวบ้างไหม
ฮะหิวเหรอ
ใช่เพราะเธอกำลังจะเบื่อฟองอากาศฉัน เราไปซ้ายเงี้ยกลับมาตรงนั้น ผู้ชนะคือปลาการ์ตูนว้าวสำเร็จแล้วดูสิ โดลี่ โอ้ไม่ โดลี่ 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 โดลี่
โอ้ฉันถูกให้ออกเหรอ
เปล่าเธอเก่งมากเลยเธอชนะแล้วนะแต่เธอต้องไม่หลับนะ
เออ
นี่พิชแมนอยู่ไหนอะ
พีชแมนวอลลาบีเวย์ซิดนีย์
ใช่แล้ว โอ้ย
วอลลาบีเวย์
โอ้ยตื่นไว้ตื่นไว้
ซิดนีย์
ตื่นไว้ตื่นเอาไว้ ตื่น
พีชแมน
ตื่นไว้
42วอลลาบีเวย์
ตื่นตื่น
ซิดนีย์
นีโม่